โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมเพราะผม ADDGin วันนี้จะมาเล่นเกม Roblox อยู่ใน map Weapon Fighting Simulator นะพูดไม่ชัดหน่อย เนี่ยดูหน่อยน่าเล่นมากเลยทุกคน นี่ ดูตัวอย่างแล้วก็รู้เลย น่าเล่นจ้า เดี๋ยวเจอกันในเกม นะหล่อเท่จริงๆไอ้นี่โอเคทุกคนเราก็ตัดเข้ามาอยู่ในเกมแล้วผมเอาอะไรดีวะเนี่ยดาบแช่แข็ง เอาดาบแช่แข็งละกัน โอ้ มา ไปตรงนู้นเลยกดวิ่งหูอะไรวะเนี่ย น่าจะได้เล่นหลาย part เลยมั้งเนี่ย ไหนดู ถ้าเสียงดังไปก็ขออภัยด้วยอุ้ย เย้โคตรเท่ ตีเสาเข็มไม้ คลิกได้เร็วขึ้นไม่สร้างความเสียหายมากขึ้น อ่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไงอ๋อคลิกค้างก็ได้โอ้โห อตีไป อตีไป หินวิญญาณแบบอตีไป แรกๆเราต้องฟาร์มอย่างนี้เหรอเนี่ยโอ้โห แล้วไงต่อตีก่อน ให้รอให้หมดเลยปะเนี่ย โอ้โหเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย โอเคทุกคนเราก็จะไม่มีเสียงเพลงแล้วนะถ้าติดลิขสิทธิ์ก็นั่นแหละครับผมไม่มีอะไรหรอก นี่ไง นี่ไง อย่างนั้นเราก็ฟาร์มอย่างนี้ไปแล้วก่อนแล้วกันทุกคน เดี๋ยวเสร็จแล้วก็นั่นแหละ
5 minutes later.
ทุกคนเนี่ยอะไรตรงนู้นปะ นั่นๆมีคนตีไว้อะ เฮ้ยเขาอยู่ เดี๋ยวใช้เวลาหน่อยแล้วกัน เฮ้ยทุกคนเหลือ4แล้วอ้าวโหได้523โอ้โคตรเยอะ ขอบคุณคนที่เหลือไว้ให้ผมด้วยนะครับผม ถึงมันจะได้เยอะแต่ผมรู้สึกมีความสุขมาก กด E เฮ้ยมาว่ะมาว่ะเปิดแล้วเปิดไข่ โอ้โห เครื่องตัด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  ยังไงต่อ โอ้อ๋อ แล้วเรามีอยู่294มันจะเร็วขึ้นใช่ปะโอ้ อ๋อมันจะเร็วขึ้นอย่างนี้โอเคเข้าใจละ อันนี้ว่าทำอะไรเนี่ย เรียกร้อน คืออะไรวะเนี่ยกุญแจ สามารถใช้เพื่อเปิดหีบบอสวางเพียงไว้2โลกสุดท้ายที่คุณสามารถเข้าได้ถึง โอ้ damage มีบอก damage ด้วย จะใส่อันนี้มา อาวุธที่ดีที่สุด แค่นั้นก็พอกด มีอัปเกรดอาวุธด้วยปะ เลือกฟิล คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ ฟิลก็คือ level up ทำไมไม่เขียนว่า level up เป็นกันวะฮะ มีขายด้วย นี่ไง เอาไอ้นี่กันเลยมานี่ไงโอ้โห แรงขึ้นเยอะนี่ไง กองเหล็ก นี่ไง เสาเข็มทองนี่ไง โอ้ 5K เลยเหรอจะไปด่านต่อไป นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง เจอไปดิ โคตรโหดโคตรโหด เสียงดังปิ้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 ง เรียบร้อย อันนี้ทำอะไรได้วะเนี่ย เดี๋ยวสำรวจก่อนละกันเนาะ จะสุ่มอันนี้กันเอ้ย แล้วมันมีของโอ้อ๋อมีบอกอยู่ โอ้ เออค้อนทุบ คิวคืออะไรอ่ะ อ๋ออันเดียว อ๋ออันเดียวได้ค้อนทุบ สุดจัดดีครับ อือหือ มีแพ็คด้วยเอาแล้วไง มันอยากให้เราเติมอีกเหรอไม่เอานาเราจะไม่เสียตังค์ หินวิญญาณ สงสัยว่ามันทำอะไรอันนี้เหรอทำอะไรได้วะ เป็นอะไรสักอย่างแหละช่างมันเถอะ โอ้ งั้นก็ ใส่อาวุธที่ดีที่สุดไปเลย นี่ไง นี่ไง โอ้เข็มทอง ใช้เวลาหน่อยแล้วเฮ้ยหมุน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  ได้อะไรได้อะไรได้อะไร ได้อะไรครับได้อะไรครับเฮ้ยดาบดาบดาบโอ้5%ได้25% 1.4ทำอะไรอ่ะ งั้นเราก็ฟาร์มไปก่อนแล้วกัน อะไรอ่ะ ฮึบ หินวิญญาณบวก10%สุดยอดนี่อะไรอ่ะคุณต้องเป็นหินวิญญาณ100เพื่อเปิดเทรด โอ้โหเปิดเทรดเลยนะ โอ้โหจะเลยเถอะเพชรอันนี้อะไรอ่ะ ไม่ไหวอ่ะเพชรเพชรแรงไป เพชรยากไปเกินอุ้ย ได้ของว่ะ อือหือ ใช้คิว ฮูดอันนี้บูทได้ โชคดี อุ้ยบูทอันนี้ สวยงามมากครับ มันเอาไว้ทำอะไรวะ เออเดินเฮ้ยตรงนู้นอะไรอ่ะไปเดินชมเมือง เอาไกลไม่ได้ด้วย โอเคโอเค เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับผมจะไม่อยู่ไกลมากแล้วครับผม เอามา ตุย เยี่ยม ตุยไป นี่ไง อันนี้อ๋อเหลือแค่มีแค่ดาบเดียว โอ้อันนี้บูธ กิจกรรมอะไรเนี่ย อ๋อมีกิจกรรมด้วยเกมนี้รางวัลออนไลน์ ได้ฝาหอย ขอบคุณครับฝาหอย โอเคไป เดี๋ยวเราไปสำรวจกันก่อนเนาะ คอลเลคชันเหรอ โอ้มีคอลเลคชันด้วย สะสมอีกแล้วเหรอได้ดี ชอบเลยสะสมกด E ปั๊บของดีบ้างโอ้ค้อนอะไรครับเนี่ย เอาไว้ เอาของดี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 ฮึบ โอ้โหค้อน อะไรวะ ของดีหน่อยไม่เอาค้อนแล้วพอแล้ว ฮึบโอ้โห ไม่ค้อนเป็นดาบแทน <laughs> ได้เวลาแหละ ค้อนต้องลงกับค้อนเนาะ โอเคนะอยู่ โอเคแล้วถ้าอันเนี้ย เฮ้ยนี่ไงเพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว เออมา ขยายทิ้งให้หมด เออมา จะได้ไม่ต้องเกะกะเยอะ โอเคที่เหลือก็แค่โจมตีไปเรื่อยฟันไปเรื่อยเจอกัน โอเคทุกคนเราจะมาสุ่มกันต่อนะ เอาครับอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าแบบ จะเก่งกว่านี้จะตีเพชรที่มันได้อะแค่นั้นแหละ ไป ปั๊บหิน โอ้โหได้คอนอีกแล้วลูก ของดีหน่อยดีไม่เกลือหน่อยนะโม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  เปี้ยง โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ ปปัจจยาไปตูม โอเค รัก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  พ่อโอ้โหรักพ่อไม่ได้แล้วไปเถอะอย่าไปเลยอย่าไปรักพ่อแล้วหนีดีกว่า ฟาร์มต่อแล้วเจอกันทุกคน เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเลยนี่อะไรอ่ะทุกคน คุณจะได้รับคำสาป PVP อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ กดแล้ว กดแล้วว่าไง กดแล้วไงต่อ โอ้ เค โคตรเฟี้ยว โอเค อ๋อ skill เงา damage 400อ๋อ อันนี้อุปกรณ์ใส่ โคตรแรง โอ้โห มี up skill ด้วยครับน้องๆ สุดยอด ไปฟาร์มต่อ ไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ยทุกคน ได้ท่าใหม่แล้ว ไฟภายใน คืออะไรวะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แค่เนี้ย โอเค ดูผมฟาร์มนี่ 4,000 แล้วทุกคน ใกล้ได้ไปที่ใหม่แล้ว นี่ไง หุย สุดยอด โอเคครับทุกคน เราก็เก็บเงินครบ 5,000 แล้ว ไป ลองเปิดประตูกัน ป่าไม้ไผ่ Let's go เปิดประตูเสร็จก็จบ part เลย คุณต้องฆ่าเจ้านาย โอ้โห มีข้อ โอ้โห แล้วเลือดมัน โอ้โห รู้แล้ว ทำไมมันยาก ตีมัน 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 อุ้ยเว้น อุ้ยมียูชุบ มาดี มาดี ก็มาดีครับ มันตบเราอะ โอ้ ของไม่โหดเลยโหเฮ้ย มันปล่อยอะไรเปล่าวะ นี่ไง มาดิ ไปแค่บอสดอมาดิ เฮ้ย มันตบผม -100 เอง เลือดผมมีเยอะ เยอะปะวะไม่รู้ แต่มันตีตบแค่นี้เอง ได้อยู่ไหวอยู่ ถ้าได้จูอย่างเงี้ย นี่ไง ไประเบิด เอ้ย ตีแล้วนี่ โห ไกลเกินครับ จะเหลือ 8,000 แล้ว เออ นี่ไง เอาระเบิดไปกิน นี่ไง นี่ไง มาดี มา เฮ้ย อะไรครับน้อง ยากหน่อย เจ้าหมาป่า ได้เหลือ 6,000 แล้ว ระเบิด เหลือ 5,000 โดน ตาย ตายแน่ ตายแล้ว ตายแน่ โดน เฮ้ย โกงไปเปล่า โอ้โห ถ้าโดนทีน่าจะเจ็บหนักเลยเนี่ย ลองโดนไหม เนี่ย เล่นเล่นเล่นเลยพี่เลแล้ว ไม่เอา ไม่เอา แน่แน่ อยู่ตรงนี้ อยากโดนอ่ะ อุ้ยเชี่ย เฮ้ยเลือดเหลือ 3,000 แล้วน้อง แกไม่เท่าไหร่นี่ว่า ก็ดีแล้วที่มันไม่เท่าไหร่ ง่ายดีชอบ นี่ไงเอาระเบิดไปกิน ปล่อยมาปล่อยกลับไม่โกงนะครับน้อง แต่ปล่อยไม่โดนเราเองอ่ะ เสียดายจัง มา หมาป่า ไปแค่หมาป่าแล้วจะมาห้าวอะไรกับพี่นี่ไง เฮ้ยยางก่อน เวนเกือบแล้ว เนี่ยเลือดเหลือ700แล้ว ตายตุย โอ้ยนี่ไง อู้เย่ เอ้ยกล่องสมบัติ กด E เปิดสิ อู้คุณได้สแลมปีศาจ เรียกร้อง ไปกันเถอะ ผ่านแล้วเว้ย อย่าออกดันเจียนเลยจ้ะ ไปกันเถอะทุกคน เราผ่านแล้ว อู้ skill ใหม่ ไม่ธรรมดานะจะแรง นี้ผ่านได้ยังอ่ะ คืออยากไปป่าไม้ไผ่แล้วอะ โอเค ทุกคนเราก็ถึงมาถึงด่านป่าไม้ไผ่แล้วนะ โอ้โห สุดยอดไปเลยทุกคน กด E ไปดิ เปิดไข่ไป3ลูก อุปกรณ์ใหม่มาแล้ว โอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ แล้วผมจะไปเล่นนอกรอบก่อนนะ เจอกัน